คนิคการใช้ควันนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าควันหรือว่าไฟใกล้เนี่ยปุ๊บมันแก่นเลยนะเวยขนาดนะเพราะปีแล้วนะครับ ดูการสาธิตเขาต้องเป่าลมมือปองก่อนจังอ่าไอ้สุรัตน์บอกว่าปีแล้วกุ้งสมัยก่อนเอาวีเป่า ไม่เดียวพัดลมเนี่ยครับ มันต้องอยู่กลางๆแท้ๆนะ ถ้าเปลวโดน อ่าอันนี้ ผ้าตึงหมด
รุ่น รุ่นผมมาอู้เอานะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาจามหามาเกียร์หรอเกียร์ผมจะ แก้มจะพบปองมาเดินเนี่ย อันอ่าหมูกล้องที่ถ่ายหมูนี่นะครับยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้แล้วอย่าไปลืมใส่หน้ากากนะครับ
อ่าพ่อ พ่อโกง
เพราะว่า อ่ากล้องหมูนี้จะไปออกรายการ รายการที่เขากินนะ คนท้องถิ่นกินอะไรกันช่องเจ็ดนะครับวันที่ วันที่สิบเก้าโมงเกินนะครับผมก็เป็นดาราอยู่ในห้างตัวเองนะครับ ก็ขอความขอช่วยเชียร์โดยจะไปลืมใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากของบุคคลเนาะ เดี๋ยวก็อย่าว่าคนละปูน บดใส่หน้ากากละ
ครับ
เพราะจะออกช่องเจ็ดสีวันที่เก้านะครับ
ครับตอนนี้ก็ เยาวชนเรานะครับนักเรียนนักศึกษาจากเทคนิคนะครับตอนนี้ก็แปลงได้แปลงได้อันนี้นะครับนี่คือกระดาษสาถ้ามันวาบนี่ก็ไปหมดเด้อครับเนี่ยนี่นะครับ
ครับเป็นเมืองแรกของลำพูนนะครับ อ่าสองนายกนะครับเป็นพิธีกรครับ
ไปแล้วนะครับเทคนิค
ไปแล้วโลหะเทคนิคครับโลหะเทคนิคครับ
โลหะ ครับเครื่องบินอยู่บน เครื่องบินอยู่บนปุ้นแหมสี่สิบกันนะครับ
อ๋อ ครับ
เครื่องบินอยู่บนปุ้นแหมสี่สิบกัน
โอ้โห นะครับเฮ้เอาตรงไป
เออ
ขึ้นตรงไป
เออเออเออ
ตรงไป ห้ามเร็ว
โอ้แกน
ห้ามเร็ว โอ้นะครับเออ สมัยนี้นะเป็นสีนะครับโอ้โหธงชาติไทยก็มีร่ม
โอ้ เป็นสี โอ้แกนล่าสุด
ธงชาติไทยโอ้
โอ้ยมาอย่ามา
มันหูบแล้ว
อย่ามาโอ้มันหู
โอ้ ตาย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 มันลงไหนล่ะ
โอ้ ไปอะไรตัววะ
โอ้ตายแล้วตาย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 
โอ้โดนไฟโดนไฟโดนไฟไฟหูโอ้ลงจากโคมได้จากก้าไปแล้วพ่อเลยเออ
เออ
ตกใส่โคมหลายบนอ่ะ
เอาเป็นเขาช่วยพอกัน